โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกัน ขอขอบคุณแฟนอาร์ตที่วาดให้กันด้วยนะครับ
โอเค record แล้ว
เราก็ไม่ได้ก่อน
rec ไปแล้วอะ อย่าเพิ่ง rec เหรอหรือยังไง ช่วงนี้หูไม่ค่อยดีอะบอกเลย
เอาเอามุมนี้ก็ได้นะเอามุมนี้โอเค
ได้ได้
ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่านะ
โอเค โอเค
เยอะใช่ไหม
โอเค take one
สวัสดีครับสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมเองในวิดีโอนี้ผมได้ทำการพาท่านผู้ชมมาเที่ยวงาน Maruya2 ปี สองพันยี่สิบ ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเหลือเกินที่ผมได้มาจริงๆเพราะว่านานๆทีผมจะได้ออกมาเที่ยวจริงนะครับก็บรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้ครับคนก็จะคึกครื้นกว่าที่เคยเจอในปีก่อนๆนะครับ
โทรศัพท์ตกไม่เป็นไร คุยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
ครับผม คลิปข้างนอก
ก็บรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ส่วนยังไงก็ตามเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจออะไรเดี๋ยวผมก็จะตัดมาเป็นคลิปอีกทีนึงนะครับถ้าเกิดว่าเสียงเบาต้องยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับพอดีว่าคนเยอะแล้วก็เสียงดังไปด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเจอคนถ่ายก็ไปอยู่มุมกล้องคนถ่ายนะ
ได้ได้ครับอันนี้ผม record แล้วนะ เดี๋ยว rec rec อยู่
โอเค
โอเค โอเค โอเค ไปทางไหนดี ขอโทษนะครับผม
ไปไหนต่อ
คนเยอะมากอ่ะนะจะไปแถวๆไอ้ทางเวทีดีไหมอ่ะ
ทางไหนนะ
ไปแถวนั้นกลับไปทางเวทีดีไหมอ่ะมันคนเยอะจริงนะ
มันต้องเดินอ่ะเออออกไปทางนู้นไหม
ได้ได้ได้ ดีนะผมเปิดดูเจอคลิปคุณซีก่อน เลยรู้เลย โอเคโอเค กลัว กลัว
ได้ครับ
เดี๋ยวซื้อหาหาตังค์ซื้อดีกว่า ไปซื้อไปซื้อไอ้งานโปรเจกต์ของคุณเทมดีไหมเนี่ย อยากซื้อมากงานของคุณเทมเนี่ย อ๋อได้ได้ได้ครับ โอ้โหสารมานิ สาม โอเคเรียบร้อยของครับ โอ้โหมากี่บาทครับเนี่ย
เดี๋ยวให้ทำงานก่อนไหม
ก็เจ็ดหมื่น แต่
พอดีว่านานๆจะได้เจอ
แต่มานานแล้วก็ ชิวๆแล้วล่ะ ชิวๆแล้วเหรอครับสารมานิเลยนะเนี่ย
ห้องน้ำใส่ได้ไง เหมือนกัน แต่ว่าแต่เข้ามาดูก่อน
professional เลยเนี่ย
คือหนูเห็นมันเดินไปไกลแล้วหนูมอง
อ๋อผมก็ไม่ได้ออกงานเนี่ยซื้อ
ใช่
gimbal มาทิ้งเนี่ย ก็จะได้ใช้กัน ก็ ซื้อมาตั้งแต่มกราน่ะ
ไม่ได้ดูแหละหาเงินจ่ายเขาปะ
แต่ก็ยังใช้ไม่คุ้มกับเงินเท่าไหร่ อ๋อ
เงินเดี๋ยวเราดูได้จ้า
น้ำปูอ่ะ น้ำปู
เราอยากจะทำตัวดราก้อนแหละแต่ว่า เดี๋ยวอันนี้หน่อยนะไปดูนะช่วยคัดหน่อยแล้วก็ record หน่อย
โอเคได้ได้ได้
โอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับใครครับเอ่ย ต้องตัวละครหนูหรือว่าตัวหนู
คัดคัดก่อนนะ
อ่าชื่อชื่อตัวละครสิ
อันนี้คัดก่อนนะเดี๋ยว
ถ้าถ้าในเฟิร์สถ้าในฐานะของเฟิร์สเตอร์ต้องเป็นชื่อมาร์ค ฮะ แล้ว
อยากมีชุดกับเขาบ้างอ่ะ
Come here
นี่ไงอยากมีชุดกับเขาบ้าง โอเค
ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับโปรเตอร์อีกสองท่านนะครับจะมีใครกันบ้างครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับเริ่มจากท่านก่อนเลย
ชื่อข้าวล้าครับ ชื่อเนโกะครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกยังไงกับการกับงานมารุยะปี สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ครับผม
ก็คนเยอะเหมือนเก็บกดที่ไม่ได้มาปีที่แล้วเลยครับ
ก็จริงอ่ะนะแต่ว่าคนมันมาเยอะนะครับ
คนเยอะจริงคนเยอะมาก
โอเค แต่ก็บรรยากาศของงานก็น่าจะอึดอัดไปหน่อยนะครับ ก็แล้วก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าปีนี้มันเป็นปีที่เหมือนคนเก็บกดเรื่องปัญหาโควิดดีเนาะ ก็ มีอะไรอยากจะฝากก่อนไหมครับ พอดีว่าเดี๋ยวจะเตือนต่อนิดนึง
อืมอะไรจะฝากกันเหรอ
อืมอยากทำ
ไม่มีอ่ะ
<laughs>
นึกไม่ออก
เอาไม่เป็นไรครับโอเคงั้นก็ขอบคุณมากครับ
เออ ขอบคุณจริงๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
follow follow โอเค follow รู้สึกว่าตอนนี้โดนรุมยำกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยว ตอนนี้โดนยำกันเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ พวกเขาทั้งหมดก็โดนยำแล้วนะฮะ เอ๊ะ มีวิกติมที่มีผู้เกี่ยวข้องโดนประสงค์ด้วย
ตากล้องโดนซะงั้นเนี่ย
ลูกกระตา มีมีมีสายหาด้วยสายหา
ไม่ไปหา
นุ่มฟูอ่ะ
น้ำปู
นุ่มฟูมากๆอ่ะ
ใช่น้ำปูมาก
คุณหมีนี่คือ คุณหมีมาจากจังหวัดอะไรคะ
คือหมีกับหมาใช่ไหม
ใช่ก็คือคุณหมีก็คือคุณเบาทำไมเบาเขาโหดร้ายอย่างนี้วะเนี่ย
น่ากลัว
เออคุณเบาเขาโหดร้ายมากเลยอ่ะ
คนไหน
เขาถอดแมสใช่ถอดแมสหน่อยหายใจไม่ออก
ธรรมดา
ทำไมคุณเบาเขาดูน่ากลัวมากเลยอ่ะ คุณเบาเขาน่ากลัว มีคนค้อนฮานาโอะมาด้วย เนี่ยคุณเบาดูน่ากลัวมากเลยครับเนี่ย เนี่ยคุณเบาจะทำร้ายผมปะเนี่ย เอ๊ะเจ๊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 ไม่นะไม่ไม่ ช่วยด้วย
อีกคนนึงหายไปไหนวะ
ช่วยด้วย อย่าอย่าไม่โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ อย่า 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 อย่าทำผม
คลิปวิดีโอนี้ขอขอบคุณน้องเซฟกันด้วยนะครับ ที่เป็นตากล้องให้ผมในครั้งนี้ ขอขอบคุณภาพถ่ายสวยๆจากคุณมารุกันด้วยนะครับ
Чудо, чудо колотушек.
Я тащусь.